วันนี้เข้าสวนมานะคะ มาดูท้ายสวนว่าเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่ได้เห็นก็คือมันน่าชื่นใจมากๆเลยนะคะ ไผ่ตรงลืมแล้งค่ะ นี่ค่ะ เห็นความเขียวแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ป้าก็ได้เอาฟางนะคะ แล้วก็ใบไผ่ที่ฝาดไว้รอบๆนี้นะคะ ฝาดรอบๆนี้เอามารวมรวมรวมไว้ที่ที่โคนต้นนะคะ เอามาห่ม เอามาห่มต้นนะนะคะ แล้ว ใบไผ่แล้วก็ฟางนะคะ แล้วก็ผักตบชวานะคะ ป้าก็เลี้ยงผักตบชวาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำประโยชน์นั่นแหละค่ะ ป้าก็รื้อดึงขึ้นมา เอามาห่มโคนไผ่เอาไว้ ผักตบชวาก็มีประโยชน์ ฟางก็มีประโยชน์ ใบไผ่ก็มีประโยชน์ เอามาห่มไว้เสร็จแล้วป้าก็เอาขี้วัวมาครึ่งกระป๋องนะคะ มาโรยพอห่มแล้วก็มาโรยโรยแล้วก็รดน้ำอาทิตย์ละครั้งค่ะ เหตุผลที่ได้มาก็คือนี่ค่ะ ป้าเห็นแล้ว หน่อไผ่ตรงลืมแล้งค่ะ ออกมาแล้ว หน่อขาวๆอวบๆเลยนะคะนี่ นี่หน่อขาวๆก็คือเราเอาผักตบชวามาทับรอบกอไว้แล้วใช่ไหมคะ เขาก็ไม่ได้สังเคราะห์แสงหน่อเขาจะออกมาอวบขาวแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็อีกหน่อหนึ่งนะคะ ไปทดลองทำดูได้นะคะว่า เออเราจะมีผักตบชวาที่เราเลี้ยงไว้ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นคลองสาธารณประโยชน์นะคะ แล้วป้าก็ได้ดึงผักตบชวามาจากคลองแล้วก็มาใส่สวนตัวเองไว้แบบนี้ แล้วป้าจะนำผักตบชวานี่แหละค่ะ เอามาห่มกอไผ่ไว้แบบนี้ มีประโยชน์มากๆนะคะ ต่อไปเราก็ไม่ต้องใช้ฟางแล้วก็ใช้แต่ใบไผ่กับผักตบชวามาห่มโคนเอาไว้ คือเราได้ทดลองแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเราเองแล้วว่าเราไม่ต้องไปหายากเลย หาสิ่งรอบตัวเรานี่แหละค่ะ เอามานี่ก็อีกหน่อหนึ่งนะคะ หน่อยาวแล้วก็มีนะคะนี่ นี่ค่ะ แวบเราก็จะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ส่วนทำพันธุ์นะคะ ป้าก็จะนำตอแบบนี้เลยค่ะ ทดลองดูแล้วว่า ตอแบบนี้ได้ประโยชน์จริงค่ะ ก็ขุด เราก็ไปเอาจอบที่มีความคมๆหน่อยนะคะ เสียมจอบหรือเสียมก็ได้ค่ะ มาขุดรอบๆรอบๆรดน้ำก่อนแล้วก็ขุด แล้วเราก็เอาตอส่วนตอเนี่ยค่ะ ไปทำพันธุ์จะจะโตเร็วมากแล้วก็แตกแตกเร็วมากเลยค่ะ ป้าลองทดลองดูแล้วเนาะ เคยทำคลิปผ่านมาแล้ว ทีนี้ป้าก็ มีความรู้ได้ความรู้อย่างหนึ่งก็คือ ดีมากเลยนะคะ ผักตบชวาได้ประโยชน์ เห็นสิ่งที่เป็นไปได้ ก็คือถูกใจอะค่ะ ถูกใจตรงที่พอผักตบชวาแล้วเขามาห่มไว้ เราเอาเขามาห่มไว้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่ได้สังเคราะห์แสงหน่อไผ่ก็จะขาวอวบเลยค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเขา ล้นๆแบบนี้นะคะ หน่อเขาก็จะเขียวแบบนี้เลยค่ะ นี่ข้อเปรียบเทียบนะคะ ถ้าได้ขาวๆแบบนี้ก็คือเราได้หน่อหน่อไม้อวบขาว แล้วก็แบบนี้ก็จะกรอบด้วยค่ะ นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมประลองจนจบเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ